ปรางกัญญ์ณรัณเซอร์ไพรส์หนักโต้ง ทูพี ให้ของขวัญกล่องไนกี้แต่ข้างในเป็นแบรนด์สุดหรู นับวันยิ่งหวานจริงๆ คู่ของนักแสดงสาวสวยปรางกัญญ์ณรัณกับนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพี จนตอนนี้ก็คบหากันมาเป็นสิบปีแล้ว และความหวานของทั้งคู่ที่หลายคนก็ลุ้นอยากได้ยินข่าวดีของคู่นี้แล้ว และโมเมนต์ล่าสุดในวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีของปรางกัญญ์ณรัณที่หนุ่มโต้ง ทูพี ได้ทำเซอร์ไพรส์หลอกแล้วหลอกอีก เพราะบอกปรางว่าจะซื้อรองเท้าให้ แล้วปรางก็ได้รับเป็นกล่องรองเท้าจริงๆ แต่ตอนถ่ายคลิปตอนที่ปรางกำลังแกะกล่องรองเท้านั้น เปิดมาข้างในก็เฉลยว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรู ถึงตอนแรกปรางจะดูงงๆนิดๆ แต่พอเห็นว่าเป็นกระเป๋าที่ตัวเองอยากได้ ถึงกับยิ้มแก้มปริไปเลย และยังมีเซอร์ไพรส์อีกเมื่อปรางเปิดกล่องกระเป๋าแบรนด์เนม และพบว่ามีรองเท้าผ้าใบรุ่นที่อยากได้ อยู่ในนั้นแถมยังตรงไซส์อีก เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เก่งจริงๆหนุ่มโต้ง ซึ่งปรางได้โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียล พร้อมกับบอกอีกว่าโดนหลอกแล้วหลอกอีก ก็ว่าทำไมปีนี้มาแปลกยอมบอกของขวัญจริงๆ คือเขาบอกแล้วว่าเขาจะซื้อรองเท้าให้นะ ก็เลยจะแค่แกะเล่นๆ หนุ่มโต้งน่ารักมาก ยิ่งเสียงในคลิปไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงเล็กเสียงน้อย เสียงสองเสียงสิบของพี่โต้ง เวลาอยู่กับปรางก็จะแบ๊วๆขนาดนี้
อะไรอ่ะ ค่ะ
ไม่มี
เอ้า ไอ้รองเท้า ไอ้รองเท้าอ้า
<laughs>
อ้า โกหกอ่ะ
ไหนแกะดิ แกะออกมาสิ <laughs>
เธอที่โกหกอ่ะอุ้ยวันนี้อยากได้มากเลย
Happy birthday สามสิบแล้ว มีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรง
เราไหนไนกี้ไหนคานิโอโกหก
แข็งแรงแข็งแรงนะ มีความสุขมากๆ Happy birthday <laughs> ชอบไหม เย้
อ่า
เปิดกล่องดิ
เธอหลอกเราอีกแล้วว่า
อะไรหรอกอะไร
เธอเอารองเท้ามาใส่อันเนี้ย
<laughs> ที่อยากได้ไหมล่ะ ถูกรุ่นไหม
ถูก
<laughs>
ถูกไซส์ด้วย
Happy birthday.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ